พี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาเว้าให้ฟังค่ะ เกิดเรื่องก็คือ อ่า พี่ใหม่พัชรีเนาะก็ไปถามเล่านั่นล่ะไปพ้อเลาเพราะว่า คือเป็นจั่งทรงอันงามขึ้นหน้าก็สวยขึ้นอีหลีพี่น้องบัดนี้ก็เลย ก็เลยพ้อเลาเลาก็เลยแนะนำมานั่นล่ะว่า เออนี่ พี่กินตัวนี้อยู่เด้อให้ลองไปหาซื้อมาเบิงก็เลยได้นำไปซื้อนำเลาพี่น้อง ก็เลยสั่งมากิน กินได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆพี่น้องเอ้ยก็ดีอีหลีคือจังเราแนะนำมานั่นล่ะ แต่ก่อนบ่เคยโชว์หน้าสดเด้ค่ะพี่น้องนี่ แต่ทุกวันนี้ค่ะ โชว์หน้าสดไปเลย คืออะไรสินค้าเฮาพี่น้องนี่โสมตังกุยพี่น้อง เลิศอีหลีเด้ลองไปกินเบิงเด้อราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็กินนำเลานั่นล่ะ เราแนะนำมากก็เลย อยากกินเบิงภายในเฮาก็ดี หน้าสดก็ดี ฝ้าก็จางลงค่ะพี่น้อง เออ อันนี้บ่มีฝ้าอีหลีเด้อนี่เบิงดีแฮงลองไปหาซื้อมากินเบิงเด้อ